ออกรางวัลที่5ครั้งที่5
สิคะ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี โอ้ อร่อย แค่ 8 บาท ลองเลย วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2564
แบรนด์รู้ว่าทุกคนต้องเคยเจอกับ moment แบบนี้
เอา
สูดหายใจลึกๆ